ทำคลิปตามใจทั้งวันนี้และวันพรุ่งนี้เลย โหวตให้ตัดเลย ตัดเลยจ้า ใส่ชุดอะไรดีระหว่างชุดสีครีมลุคเป็นลุคคุณหนูสีชมพูเกิร์ลกรุ๊ปมีความแขนพอง เราอยากพิสูจน์ว่าคนดูอะรักเราจริงหรือเปล่าไปจ่ายบิลของตัวเองหรืออีกข้อหนึ่งก็คือไปเลี้ยงสักโต๊ะหนึ่งในนี้ในซิตเลอร์ให้นัตตี้จ่ายให้เขาแล้วใครจะให้ฉันเลี้ยงเอาจริง เวลาก็จะเดินช้าจังเลย สวัสดีค่ะทุกๆคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะคลิปนี้เนี่ยนัตตี้จะมาทำคลิปตามใจคนดู นัตตี้ไม่เคยทำคลิปนี้เลยค่ะทุกๆคนจริงๆอะอยากทำมานานมากแล้วนะคะแต่ว่าเรามีความใจไม่กล้าพออะอยากทำวันนี้อยากทำต้องทำนะคะตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยมันก็ค่ำแล้วนะคะนัตตี้ก็เลยจะทำคลิปตามใจทั้งวันนี้และวันพรุ่งนี้เลย แล้วตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นัตตี้ก็ได้ขึ้นใน IG Story แล้วนะคะว่าเตรียมโหวตให้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาโหวตเจ้หรือเปล่า นะ นี่ดิฉันนั่งยองๆอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคนค่ะเจอหน้าตัวเองในกระจกทุกวันก็เบื่อนะ ก็เลยอยากแบบไปร้านเสริมสวยนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะไปร้านเสริมสวย แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดโหวตเลยแล้วกันนะจ๊ะ ตามใจ follower ข้อแรกนะคะ วันนี้นี่อยากไปร้านเสริมสวยทำผมนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะ ก็เลยอยากจะมาถามทุกคนว่าจะให้นัตตี้ตัดผม หรือไม่ต้องตัด โหวตกันเข้ามาแล้วกันนะจ๊ะทุกคน โหวตกันนัตตี้จะให้เวลาโหวตแต่ละข้อน่ะ แต่ละอย่างนะคะ ประมาณ 5 นาทีก็พอแล้วนะคะ ไม่อยากรอนานโอเค ระหว่างรอลุ้นนะคะ ก็กินจ้า นี่อยู่กับคุณแม่นะคะ
กับข้าวเยอะแยะไปหมดเลย
ข้าวเยอะแยะนะคะ ก็จะมี
สับปะรด
ลำไยกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่นะคะ
ต้น
องุ่นแอปเปิ้ลสับปะร
สับปะรด
ดมันหวาน
สาลี
มีสาลี่ด้วยมีส้มด้วยมีส้มด้วยแล้วก็มี
สาลี่ด้วย
นี่ฝรั่งแล้วก็ตัวถั่วต่างๆ
ฝรั่ง เต็มโต๊ะเลยอาหารของเราวันนี้
นี่ก็คืออาหารที่ครอบครัวนัตตี้กินอยู่ทุกวันนี้ อาหารธรรมชาตินะคะ เราให้เวลาโหวต5 นาทีนะคะ ทุกคน ระหว่างรอกินกัน ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูผลโหวตกันนะคะว่าควรที่จะตัดผมหรือไม่นะคะแทนผลโหวตสูสีมาก ตอนนี้คนยังโหวตน้อยอยู่ แต่ว่าถือยังไงเราก็ต้องถือเอาอันชนะนะคะโหวตให้ตัดเลย ตัดเลยจ้ะแม่ตัดผม
ตัด
<laughs> แต่แม่นะไม่ให้นัตตี้ตัดนะจะบอกให้นะ ตื่นเต้นว่ะไม่ได้ตัดผมมาเนี่ยแบบอุ้ยตั้งแต่มัธยมไม่ได้ตัด
แต่แม่เล็มปลายให้บ่อยไงแม่เล็มปลายให้บ่อย
มีแค่เล็มเล็มถือว่าตัดไหม โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ร้านเสริมสวย กำลังจะไปร้านเสริมสวยแล้วนะคะ ร้านที่นัตตี้จะไปนี้ก็จะเป็นร้าน The New นะคะ ที่นัตตี้เคยไปยืดผมแล้วก็ ทำสีผมนะคะ ก็ไปกับคุณแม่นะคะ แม่ก็อาจจะตัดด้วย มืดๆหน่อยนะคะ วันนี้แบบไปมืดมากๆเลย แต่ต้องบอกว่าทรงผมที่จะตัดอ่ะ คือถ้าจะให้ตัดสั้นอ่ะ ไม่มีทางอยู่แล้ว <laughs> นัตตี้ไม่ตัดสั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวให้โหวตทรงผมกันอีกทีหนึ่งอ่ะ เบอร์ไปแล้วจ้ะ ฮัลโหล ทรงอะไรดี ถึงแล้วนะคะ ร้านเดินนิวนะคะ
ตัดผมชายหญิง
ออกแบบทรงผมให้ปัง
ออกแบบทรงผมให้ปัง
มา โอเค ตอนนี้ที่อยู่ร้านตัดผมแล้วนะคะ ก็จะถามทุกคนว่าอยากให้ตัดผมแบบไหนนะคะ ระหว่างแค่เล็มปลายออกเฉยๆ หรือว่าทำให้มันเป็นทรงสวยงามกว่านี้นะคะ ตอนนี้กำลังสระผมอยู่ รีบโหวตมา 5 นาทีเร็วๆ โอเค สระผมเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เปิดให้โหวตนะคะ ระหว่างจะให้เล็มปลายผมเฉยๆ หรือว่าจะให้เปลี่ยนทรงนะคะ ขาดลอยมาก เปลี่ยนทรง 89% โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะเป็นทรงไงดี แต่ว่าไม่ตัดสั้นนะ ขอร้อง อันนี้ข้อนี้คือขอร้องไม่ตัดสั้น ไม่ตัด โอเค ทรงที่นัตตี้จะตัดนะคะ เป็น ก็จะให้มันเปลี่ยนกว่าเดิม แต่ว่าจะไม่เอาสั้นนะคะ เพราะว่าเรารักผมมาก ถึงแม้มันจะเสียแต่มันก็รักอยู่ <laughs> ก็น่าจะเอาออกประมาณกี่นิ้ว 3 ไหมคะ 3 นิ้วได้เลยค่ะ
ถึง4 นิ้ว
แล้วก็อะไรนะ สไลด์อะไรนะคะ
สไลด์กรอบหน้าค่ะ
สไลด์กรอบหน้านะคะ ไม่เคยทำทรงนี้มาก่อน แล้วก็ไม่ได้ตัดผมมาหลายปีมากอะค่ะ ถึงเวลาที่ควรจะเปลี่ยนบ้าง ตัดออกไปบ้างนะคะ ถ้าทรงแบบนี้มันจะทำให้ผมมันดูแบบหนาขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นนะ เอาจริง รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เราสระผมเสีย เราจะได้แคร์
เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงออกเยอะมาก เปลี่ยน สวยมาก อันนี้ก็คือไดตรงนะคะแต่เดี๋ยวเราจะ
ใช่
ลองม้วนนะคะ ว่าจะเป็นทรงแบบไหนนะคะ โห รู้สึกเบาหัวมากแม่ <laughs> ในรอบ10 ปี เอาออกเยอะมากนะทุกคนประมาณ4 นิ้วได้อ่ะ เนี่ยเหลือเท่านี้เอง เหลือเท่านี้เอง ดูผม ใช่ปะ ผมไปไหนหมดแล้ว ผมปลิวไปไหนหมดแล้ว ออกเยอะมาก เดี๋ยวลองม้วนดูนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทรงผมเราเป็นยังไงม้วนมาละ นี่ สไลด์กรอบหน้านะคะ แล้วก็สไลด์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 สั้นแบบตัดออกแบบ ตัดออกแบบเยอะมาก ทรงผมแม่สวย นี่สวยมากเลย
คือ
เป็นข้างหลังเป็นแบบทุยๆด้วย
ทุยๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ข้างหลังเป็นทุยๆ สวย หิวข้าว แต่ก็ไม่กินข้าวหรอก แต่ว่าให้โหวตกันนะว่าจะกินผลไม้หรือนมดี ตอนนี้นี่หิวนะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนโหวตว่าอยากให้นัตตี้กินแค่นมกล่องเดียวก็พอ หรือว่ากินผลไม้ไปเลยจ้า โหวตมา หิว ไปเลเซอร์มานะคะทุกคน เป็นเลเซอร์ CO2 สิวหิน สิวหินกะเนื้อใช่ไหม
กะเป็นกะด้วยขี้แมงวันด้วย
เป็นแบบนัตตี้เลย เป็นแบบนัตตี้เลย ต้องบอกว่านัตตี้เป็นแบบแม่
เต็มหน้าเลย
เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งบ้าน เขาให้กินผลไม้ <laughs> กินผลไม้ ผลไม้ 72% นะคะ โอเค เราจะกินผลไม้ไม่อั้น <laughs> ผลไม้ของเรานะคะ นี่ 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 ผลไม้ล้วนๆนะจ๊ะ กินนิดหน่อยไม่กินเยอะหรอก เดือกแล้วมันเดือกแล้ว กำลังจะนอนแล้วนะคะ ทุกๆคนตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วนะ มาสังเกตขนตาตัวเองนะอุ้ยความสิวแบบแดงมากเลยเป็นสิวอยู่คิ้ว ขนตามันหลุดจะหมดแล้วเห็นปะ เดี๋ยวที่จะเปิดโหวตใน IG ดีกว่าว่าพรุ่งนี้ควรต่อขนตาดีไหม เพราะว่า เราอะจะได้รีบนัดช่างตั้งแต่ตอนนี้ไง พรุ่งนี้ก็จะได้ทำเลย ถ้าเผื่อว่าโหวตให้ทำเริ่มเลยดีกว่านะจ๊ะ ตอนนี้กำลังจะนอนแล้วนะคะ แล้วมาสังเกตขนตาตัวเองนะคะ หลุดไปจนจะหมดแล้วนะคะ ก็เลยจะมาถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยต่อขนตาต่อดีไหม หรือว่าไม่ต้องต่อนะคะ ให้มันหลุดร่วงไปให้หมด เอายังไงเดครบ5 นาทีแล้วจ้า คือ ต่อจ้า ต่อ 76% ไม่ต่อ 24% เดี๋ยวไปนัดช่างก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยการโหวตก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวลุยกันต่อ พรุ่งนี้เราจะโหวตกันทั้งวัน เจอกันจ้ะ สวัสดีวันต่อมานะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นัตตี้รอช่างต่อขนตามาต่อที่บ้านอยู่นะคะ ก็น่าจะอีกประมาณ 20 นาที วันนี้นะเราก็จะตามใจ follower อีก 1 วันนะคะ เราจัดเต็มกันเลยทั้งเมื่อวานทั้งวันนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ เดี๋ยวต่อขนตาเสร็จแล้วเราค่อยมาแต่งหน้าจัดเต็มกันดีกว่า ดูดิขนตาแหว่งมาก ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้นัตตี้ต่อขนตาต่อนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะนัตตี้กำลังจะต่อขนตานะคะ ช่างมาแล้วค่ะ สองท่านนะคะนัตตี้อยากให้ทุกคนโหวตว่าจะให้นัตตี้ต่อขนตาทรงเดิม หรือว่าเปลี่ยนทรงใหม่บ้างปังๆนะคะโหวตมาจะให้เวลา 5 นาที ผลโหวตก็คือจะให้ต่อขนตาทรงเดิม หรือว่าจะให้ต่อขนตาทรงใหม่ปังๆนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ดูผลโหวตทรงใหม่ 91% ไปเลยจ้า ทรงเดิมแค่ 9% นะคะ จัดไปจ้า ขนตานะคะนัตตี้แบบโดนถามมาเยอะมากตลอดแบบทุกวันเลยจริงๆว่าต่อขนตาที่ไหนเวลาที่ตี้ถ่ายลง story นะคะ ปกติจะต่อกับช่างแป๋วนะคะ เพราะว่าเส้นต่อเส้นใช่ไหมคะ เป็นแบบเส้นต่อเส้นนะคะ
ใช่
ก็เลยจะให้ช่างแป๋วต่อให้ตลอดเลยนะคะ ก็จะให้มาที่บ้านแบบนี้นะคะ ก็นัตตี้อยู่ที่จังหวัดอุบลนะคะ รับที่แบบในจังหวัดอุบล สถานที่แบบใกล้เคียงอะไรนี้ก็ไปต่อให้ได้อะไรแบบ ตอนนี้หน้าร้านมีไหมคะหรือว่ายังไง
มีอยู่ทำประจำอยู่ที่แถวสนามบินค่ะ
ก็เดี๋ยวนัตตี้จะขึ้นเพจให้นะคะ Facebook IG อะไรอย่างงี้ก็ไปติดตามแล้วก็สอบถามได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนัตตี้ต่อกับช่างปิวนะคะ เพราะว่านัตตี้จะเปลี่ยนทรงใหม่นะคะ เดี๋ยวจะรอดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ตาม แล้วตอนนี้กำลังดูอยู่ <laughs> กำลังดูอยู่ว่าจะเพิ่มเติมอะไรไหมนะคะ เพิ่มแต่ตรงหางก็ได้ตรงหัวตาโอเคแล้วค่ะ เราทรงธรรมชาติมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวตี้เพิ่มอีกนิดนึง เลือกชุดช่วยหน่อยค่ะ วันนี้ใส่ชุดอะไรดีระหว่างชุดสีครีมลุคเป็นลุคคุณหนูนะคะ กระโปรงนะ แล้วก็เป็นเสื้อสีชมพูเกิร์ลกรุ๊ปมีความแขนพองนะคะ ใส่คู่กับกางเกงสีดำโอ้ยนัตตี้ลุ้นกับชุดมากเลย คือเอาตรงๆคือนัตตี้ไม่เคยใส่ทั้งสองชุดเลยนะคะ มีสีชมพูอ่ะที่ลองใส่ตอนเปิดคลิปครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันใช้ชีวิตลำบากมาก เพราะว่ามันคอมันจะลึกหน่อยก็เลยไม่ค่อยอยากใส่สีชมพูนะคะ ภาวนาให้ทุกคนเลือกสีครีมแล้วกันนะคะเหลืออีก1 นาที ฮ่าอย่าเลือกเถอะสีชมพูมันใช้ชีวิตยากนับถอยหลัง มันตุ๊ดตีกันมากเลย แล้วทำไมเวลามันเดินช้าจังเลย5 นาที ขอบคุณ follower ที่เลือกชุดสีครีมให้ 56% นะคะ สีครีม แล้วก็อีกชุดหนึ่ง 44% ไปเปลี่ยนชุดก่อน โอเค เปลี่ยนชุดแล้วจ้า ชุดนี้ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยใส่เลยนะทุกคนนะ ก็จะเป็นกระโปรงนะคะ มาพร้อมกับเข็มขัดด้วย เพิ่งกินข้าวอิ่มพุงป่องนิดนึง แล้วก็เสื้อเป็นผูกเก๋ๆตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่เลือกชุดนี้ให้ เดี๋ยวต่อไปนะคะนัตตี้อยากถ่าย TikTok นะคะ มีเวลาอยู่นิดนึง ก็เลยอยากจะถ่าย TikTok นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถ่ายเป็นแบบแต่งหน้าหรือว่า ทำผมดีนะคะ เดี๋ยวให้ช่วยเลือกกัน อยากถ่ายคลิปสั้นๆลง TikTok นะคะ จะให้ทำคลิปอะไรดีระหว่างทำคลิปแต่งหน้านะคะ หรือทำคลิปทำผมที่เป็นผมทรงใหม่ ผมลอนอะไรอย่างงี้ เชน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 โอ้โห สูสีมาก
แต่งหน้านะคะ
ทำผมชนะจ้า ทำผมชนะไปเลย 58% แต่งหน้า 42% นะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้แต่งหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำคลิป ลง TikTok เดี๋ยวมาแต่งหน้าก่อนจืดมากตอนนี้ ลุควันนี้เนี่ยก็พร้อมออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาถามทุกคนเนาะว่าจะไปไหนดีระหว่างช้อปปิ้งหรือว่าดูหนังนะคะ แต่จะบอกเลยว่า <laughs> ทำทุกอย่างคนเดียวนะคะ แม่กับน้องนี่กลับบ้านไปแล้ว เหลือนัตตี้อยู่ผู้เดียวนัตตี้ต้องทำทุกอย่างคนเดียวนะจ๊ะ แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เลยอยากจะถามทุกคนว่าอยากให้นัตตี้เนี่ยไปช้อปปิ้งดี หรือว่าไปดูหนังดี ทุกอย่างทำคนเดียวนะจ๊ะ โอเค ผลมาแล้วนะคะทุกคน ทุกคนยังใจดีกับนัตตี้อยู่นัตตี้ขอบคุณมากๆเลยที่ไม่ให้นัตตี้ไปนั่งดูหนังคนเดียวนะคะโหวตให้ฉันไปช้อปปิ้งชนะขาดลอยนะคะช้อปปิ้ง 83% ดูหนังอยู่ที่ 17% นะคะโอเคเราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เลือกช่วยกันด้วย เลือกกระเป๋าช่วยหน่อยจ้าชุดนี้เนี่ยสะพายกระเป๋าใบไหนดีระหว่าง Celine ใบนี้นะคะหรือว่าเป็น Prada สีดำนะจ๊ะเอาใบไหนดีเอ้ยติ๊กมาดูผลโหวตแต่ว่าสูสีกันมากๆ Celine ชนะนะคะกี่เปอร์เซ็นต์ 52% Prada 48% คือใกล้เคียงกันมากๆใกล้เคียงกันมากๆเลยพาย Celine ใบนี้นะคะก็จะสะพายแบบนี้ ลูกคุณหนูมากกว่านี้ <laughs> ลูกคุณหนูมากๆ ทุกคนนัตตี้มีอะไรจะบอก มีนี่อ่ะ มันไม่ใช่แมวของนัตตี้นะแต่ว่ามันเป็นแมวจรที่มาที่บ้านประจำก็เลยเอาอาหารซื้ออาหารให้นางประจำให้นางกินแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีน้ำให้ตลอดแล้วก็ซื้อปลอกคอให้ด้วยแล้วนางก็มาอยู่ ประจำอ้วนมากอู้ดูดิ มันอ้วนมากมันท้องหรือเปล่าถ้ามันท้องอ่ะมันต้องมาออกลูกที่บ้านนัตตี้แน่ๆแต่คิดว่าน่าจะไม่มีเจ้าของนะเพราะว่า ปลอกคอมันไม่มีตั้งแต่แรกอันนี้เป็น เงินที่ฉันซื้อปลอกคอให้เธอถ้ามันออกลูกจริงๆนะนัตตี้จะประกาศหาบ้านให้ลูกมันนะนัตตี้ไม่เลี้ยงเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่มันจะไม่มีคนดูแลเขาจะไหมลูกเนี่ย มันอ้วนหรือเปล่ามันอ้วนหรือเปล่าเนี่ยมันอ้วนหรือเปล่ามันขี้อ้อนด้วยอีแมวนี่ <laughs> มันเขี้ยวมันไปช้อปปิ้งดีกว่า ไปจ้าคือนัตตี้ยังไม่ค่อยชินกับทรงผมใหม่เท่าไหร่นะคะนัตตี้ตัดแบบตรงมาตลอดไม่ได้แบบสไลด์หรือว่าทำให้มันเป็นอะไรแบบนี้มันนานมากๆนะคะก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งแหละสักพักหนึ่งในการแบบว่าเรียนรู้ในการลอนผมนะคะแต่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ใช่ไหมใกล้คริสต์มาสแล้วมีต้นคริสต์มาสด้วย ใหญ่มาก น่ามาถ่ายรูปมากเลยอยากเป็นแซนตี้มาถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะคะดีไหม โอเคเราจะมาเริ่มช้อปปิ้งกันนะคะนัตตี้จะถามทุกคนว่าจะให้นัตตี้ช้อปปิ้งที่แบรนด์ Just Found หรือว่าจะไปที่ลินอลาวดี ให้เวลาโหวต5 นาทีนะคะ ระหว่างที่เราทุกคนโหวตนัตตี้ก็คือยืนอยู่เฉยๆ <laughs> ยืนอยู่เฉยๆระหว่าง Just Found กับลินอลาวนะคะอีก1 นาทีอีกนาที ก็ดีนะเราอยู่คนเดียววันนี้เนี่ยแต่ว่าเราเปิดให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นนะคะมันก็เลยเหมือนแบบได้อยู่กับเพื่อนอยู่ตลอดเวลานะคะทุกคนสนุกดีเป็นครั้งแรกที่ทำด้วยมา31 นาทีแล้วนะคะมาแล้วค่ะผลก็สูสีกันอยู่นะจ๊ะเขาให้นัตตี้ไปที่ลินาลาวจ้า ลีนาลา 60% นะคะ จัดป่า 40% จัดไปจ้า อยากเห็นฉันเป็นสาวหวานใช่ไหมรู้สึกว่าทุกคนจะชอบหวานๆมาก ดูจากการแต่งตัวในวันนี้ ให้หวานให้ฉันหวานตลอดปะ ไปค่ะ เดินดูมาได้สักพักก็จะมี2ตัวที่เข้าตานะคะ คือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเดรสนะคะ ก็ข้างบนก็จะเป็นอีกท่านหนึ่งแล้วข้างล่างก็จะเป็นไหล่แบบตกๆแบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทรงเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นอีกสีหนึ่ง สีกลม ตัวนี้ นี่เป็นเดรส เดี๋ยวเปิดโหวตจ้า2ตัวนี้เลย เปิดโหวตจ้าระหว่างเดรสสีกลมตัวนี้นะคะ เป็นกระโปรงแขนเป็นแบบนี้ กับอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นสีดำลายดอกทานตะวันนะคะ แขนจะเป็นคล้ายๆกัน แล้วก็เป็นเดรสกระโปรงเหมือนกัน ตัวไหนดี และนี่ก็คือชุดที่ทุกคนเลือกให้นัตตี้นะคะ สีกลมมาลองใส่ให้ดูด้วยจ้า คือนัตตี้เห็นในไม้อ่ะ มันแบบ XS มันรู้สึกว่ามันเล็กมากเลย พอมาลองใส่อ่ะพอดีจ้า พอดีจ้า ก็เป็นสาวตัวเล็กแล้วนะ อุ้ยสวยทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เลือกตัวนี้นะคะ สวยมากเลยดูแบบเพียวดูแบบ ดูดิ เฮ้ยสวยวะ ชอบ ขอบคุณนะคะ ลองอีกตัวหนึ่งให้ดูเลยดีปะตึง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  เฮ้ยเอาดีๆ พอใส่เข้าไปแล้วก็สวยอะสวยมากเลยอะซีซี่เปิดไหล่นิดนึง ข้างล่างก็จะเป็นกระโปรงกรุยกรายแบบนี้เก๋ๆมีความแบบ เบี่ยงๆม้วนๆขึ้นมา เฮ้ยดูดิ ดูด้านข้าง เอาไงดี เปิดโหวตต่อว่าจะให้เอาแค่สีกลมตัวเดียว หรือว่าเอาตัวนี้ไปด้วยก็คือเอาเป็น2ตัวไปเลย เอายังไง มันดีอะทุกคน อ้าวพอลองอีกตัวหนึ่งสวยเหมือนกันเด้อ ก็เลยอยากจะมาเปิดโหวตว่าจะเอาแค่ตัวสีกลมตัวเดียว หรือเอาทั้ง2ตัวก็คือเอาตัวนี้ไปด้วยเลยแม่ ทั้งสองเลย แต่ถ้าถามว่าชอบตัวไหนที่สุดคือชอบตัวนี้ที่สุด ตัวนี้ลองลงมา ตัวนี้แอบหลวมนิดหนึ่งคือ XS แล้วนะ อาจจะต้องถ้าเอาไปอาจจะต้องแบบไปเย็บสายขึ้นนิดหนึ่ง รอนะคะ รอผลโหวตนะจ๊ะ ผลโหวตนะคะ ให้เอาทั้งสองตัวเลยจ้า จัดไปทั้งสองตัวเลยจ้า เอาเบอร์ไปอีกสองตัวเลยค่ะ ซื้อแล้วนะคะ ทั้งสองตัวนะคะกำลังทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
5,652 บาทค่ะ
5,600 กว่าบาทนะคะทุกคน สบายใจแล้วเสียตังค์แต่มันสวยจริงๆทั้งสองตัวนี้เลย ตอนนี้ก็กำลังนั่งรออยู่ที่ลินอลาวอยู่นะคะ ก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ จะ6 โมงเย็นแล้ว ปกตินัตตี้ก็จะกินข้าวประมาณ5 โมงครึ่ง6 โมงเย็นอะไรประมาณนี้นะคะนัตตี้ก็เลยอยากจะถามทุกคนว่ายังไงดี <laughs> จะให้นัตตี้ไปกินสลัดซิตเลอร์คนเดียวเหงาๆหรือว่ากลับไปกินที่บ้านดีกว่า คือที่บ้านมีกับข้าวแล้วไงจะได้ไม่ต้องเปลืองอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เนี่ย6 โมงเย็นแล้วนะคะนัตตี้เริ่มหิวข้าวแล้วนะนัตตี้ก็เลยอยากจะถามทุกคนว่าให้นัตตี้ไปกินอะไรดีนะคะ1ก็คือไปกินสลัดซิตเลอร์คนเดียวเหงาๆนะคะ2กลับไปกินกับข้าวที่บ้านเพราะที่บ้านทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วเอายังไงดีเอาจริงคืออยากกลับไปกินข้าวที่บ้าน <laughs> ที่บ้านทำกับข้าวไว้แล้วคือกับข้าวตั้ง3อย่างนะทุกคนแล้วมันก็จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินไงเข้าใจปะ <laughs> อีก2 นาทีนะ ผลโหวตมาแล้วจ้า อะไรอ่ะทำไมทุกคนอยากให้นัตตี้ไปกินสลัดอะไม่เข้าใจ สลัดตั้ง 68% กลับไปกินบ้านแค่ 32% ก็มันก็จะได้รู้กันละคลิปนี้เนี่ยมันก็จะได้รู้กันแล้วว่ามันรักกันหรือเปล่ามันรักกันหรือว่ามันรักอยู่แต่อยากแกล้งหรือว่ามันไม่รัก <laughs> ซิเลอร์ก็ซิเลอร์ตัวไม่กลับบ้านก็ไม่กลับตัวจะเป็นให้ฉันเสียเงินหลายต่อเนาะกับข้าวก็มีอยู่กับข้าวเหลืออยู่ก็คงได้ถิ่มเบิดละเนาะ ได้แล้วนะคะนี่ อีกถุงหนึ่งไม่ได้ช็อปเด้ออีกถุงหนึ่งเอามาใส่โทรศัพท์มือถือกับขาตั้งกล้องแล้วก็ใส่กล้อง ถึงแล้วนะจ๊ะนี่ซิตเลอร์นะจ๊ะ มาแล้วจ้า ก็อยากให้มานั่งกินคนเดียวเหงาๆก็มานั่งกินคนเดียวเหงาๆนี่แหละ ขอบใจ thank you มาอยู่ในซิตเลอร์แล้วนะคะนั่งคนเดียวเหงาๆเลย คนเดียวเหงาๆเลยก็สิ่งที่นัตตี้กินได้ในซิตเลอร์นั่นก็คือเป็นสลัดอย่างเดียวนะคะเพราะว่าพวกสเต็กอะไรเนี้ยจะกินไม่ได้นะคะเพราะว่านัตตี้ไม่กินเนื้อสัตว์มาเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วนะคะจะไปตักสลัดกิน เนี่ยอะไรก็ไม่ผอมอ่ะ <laughs> การกินของนัตตี้ในช่วงนี้นัตตี้จะต้องกินน้ำเปล่าก่อนที่จะกินข้าวประมาณ30 นาทีใช่ปะแล้วก็จะต่อด้วยผลไม้ก่อนที่จะกินข้าวนะคะแต่นี่นัตตี้ไม่ได้กินน้ำมาก่อนเลยอ่ะ จริงว่าทุกคนพอทรงผมมันเริ่มเซ็ตอะลอนมันเซ็ตมันก็สวยนะ เนี่ย สวยเลยแหละ สำลักแตงโมทุกคนกินแตงโมทุกคนกินเม็ดปะ เม็ดดำๆอ่ะกินปะ นัตตี้กินไม่ได้เว้ยทำใจแบบกลืนอะไรที่เป็นเม็ดลงไม่ได้เลย เป็นคนแปลกคนหนึ่งที่แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่เราจะแบบกินลงกระเพาะไปอ่ะมันต้องละเอียดที่สุดก่อนนะนัตตี้เป็นคนแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติเรากินน้ำเต้าหู้ใช่ปะน้ำเต้าหู้ข้างทางอะไรเงี้ยมันจะมีเม็ดแมงลักอะไรเงี้ยใส่สามารถใส่เม็ดแมงลักอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ปะ ซึ่งนัตตี้ต้องเคี้ยวเม็ดแมงลักอ่ะทุกเม็ดนะทุกเม็ดต้องผ่านการเคี้ยวก่อนถึงจะกลืนได้ถ้างั้นกลืนไม่ได้หรือว่าเมล็ดของแก้วมังกรอ่ะก็ต้องผ่านการเคี้ยวอ่ะ กลืนไม่ได้ สับปะรดดี กินผลไม้เสร็จแล้วนะจ๊ะก็จะมาต่อด้วยสลัดซึ่งสลัดที่นัตตี้เลือกนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบมาจากธรรมชาติจะไม่แบบไม่เลือกอะไรที่มันปรุงมากนะคะเนี่ย ข้าวโพดลูกเดือยบรอกโคลีต้มนะคะ แล้วก็มีฟักทองเยอะๆหน่อยจะได้อิ่มๆนะมีผักนะส่วนน้ำสลัดอะเอาแค่นิดเดียวก็พอนะคะไม่ต้องแบบราดมาไม่ต้องราดมา บนจานนะแค่เอาข้างๆแล้วก็เอาผักไปจิ้มเอากินเยอะมันก็ไม่ดีมันก็อ้วนเนี่ย แล้วก็จิ้มเอาแค่นี้ แค่ติดๆเนี่ยก็พอละ กินเสร็จแล้วนะคะอิ่มมากแน่นมากเลยกระโปรงที่ใส่มาแน่นกว่าเดิมจ้ะกำลังจะไปจ่ายตังค์นะคะแต่ว่าเราอยากพิสูจน์ ว่าคนดูอะรักเราจริงหรือเปล่าหรือว่าแบบอยากแกล้งเราหรือว่าแบบเกลียดเราอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดได้อย่างหนึ่ง เป็นอะไรที่ท้าทายอีฉันมากเลยแล้วยิ่งแบบมาคนเดียวด้วยอ่ะก็คือว่าจะให้นัตตี้อะไปจ่ายบิลของตัวเอง คนเดียวก็พอแล้วก็กลับบ้านนี่คือสิ่งที่ถูกต้องใช่ปะ หรืออีกข้อหนึ่งก็คือ ไปเลี้ยง สักโต๊ะหนึ่งในนี้ในซิตเลอร์อีกสักโต๊ะหนึ่ง ใครก็ได้ให้นัตตี้จ่ายให้เขา ฉันก็เป็นบ้าคิดอะไรได้แบบนี้ก็ไม่รู้ และฉันก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเกลียดฉันหรือเปล่า แล้วใครจะให้ฉันเลี้ยงเอาจริง ต่อไปคือคำถามวัดใจมากๆเลยจะดูว่าทุกคนแบบรักหรือว่าเกลียดนัตตี้นัตตี้กำลังจะไปจ่ายตังค์ของตัวเองนะคะก็เลยอยากถามทุกคนว่าอยากให้นัตตี้จ่ายตังค์แค่บิลของตัวเองหรือว่าจะต้องเลี้ยงอีกสักโต๊ะหนึ่งในนี้เลี้ยงโต๊ะไหนก็ได้ ขอร้อง โหวตไปแล้ว โหวตไปแล้วนะคะแต่ว่าครั้งนี้จะ ให้เวลาโหวตนานหน่อยแล้วกันให้10 นาที 10 นาทีนะเดี๋ยว1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 10 นาทีมาดูกันตอนนี้1 ทุ่ม 1 นาทีแล้วโอ้ยเดาไม่ออกเลยอะ แล้วนัตตี้ต้องเลี้ยงโต๊ะไหนวะ เราจะต้องไปพูดกับเขายังไงอะ ถ้าเผื่อว่าต้องเลี้ยงอะคนดูน่าจะไม่ได้แบบว่า ใจร้ายขนาดนั้น โอ้ยตื่นเต้นมาก เจ็ดตึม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  เหลืออีกนาทีเดียวให้เวลาตั้ง10 นาทีนะให้เวลาทุกคนคิดสวดมนต์ก่อน เวลาก็จะเดินช้าใช่ไหม ยัง ตกใจ โอเค10 นาทีแล้วทุกคนมาดูกันมาดูกัน เจ็ดตึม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 โอ้ยเดาไม่ออกคนดูน่าจะไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น เฮ้ย ได้จ่ายแค่บิลตัวเองแต่ว่าดูดิว่ามันใกล้เคียงกันขนาดไหนใกล้เคียงกันมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆโอเค ไปจ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลย โล่งอก กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็นี่ก็เป็นคลิปตามใจ follower คลิปแรกที่นัตตี้ทำเลยนะคะ ถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมเข้ามาดูให้วิวมันเยอะๆ เข้ามากดไลค์ให้ไลค์มันเยอะๆ จะได้มีครั้งต่อไปนั่นเองนะคะ ชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ร่วมโหวตนะคะ ใน IG ด้วยขอบคุณทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นยังไง เป็นยังไง ส่วนความรู้สึกของนัตตี้นะคะก็ สนุกดีรู้สึกว่าช้อปปิ้งคนเดียวอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันเหมือนมันมีเพื่อนช่วยในการแบบตัดสินใจอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีทั้งเพื่อนรัก แล้วก็เพื่อนที่แบบอย่าแกล้งอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ข้อสุดท้ายนี่แบบโอ้โหตื่นเต้นมาก ตอนนี้กลับไปดูผลโหวตยังสูสีอยู่นะ แต่ว่าข้างหน้าถ้าทุกคนชอบจะมาทำอีกแล้วกัน วันนี้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ